กับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้หนุ่มอำนาจพาเที่ยวสิได้เก็บปลาเลาเอามาฝาก เก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องผู้บ่ได้ไปบ่ได้มาบ่ฮู้บ่เห็น ตอนนี้ผู้ขาเองก็อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง อยู่ที่หาดนางรำครับพี่น้อง ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือท่าเทียบเรือของทหารเพิ่นครับพี่น้อง นี่คือเป็นกรมทหารหรือว่าค่ายทหารนั่นแหละครับผม เป็นของทหารเรือนะครับพี่น้อง ผู้ขามาเที่ยวเมื่อคืนก็มาพักคืนหนึ่ง พักคืนหนึ่งที่นี่ตื่นเช้ามากะพาหลานน้อยมาเล่นน้ำทะเลสายๆแน่กะหรือเกือบๆเที่ยงผู้ขาคิดว่าจะกลับบ้าน ประทานโทษประทานอภัยภาพสั่นไหวบางช่วงบางตอนกะภาพอาจสิบ่ดีปานใดครับพี่น้องเพราะว่าลมแฮงครับพี่น้อง เห็นอยู่พุ่นก็คือเกาะกลางน้ำครับพี่น้องเกาะกลางน้ำภาพสั่นในจักหน่อยลมครับพี่น้อง ลมทะเลครับ งามคักครับพี่น้องยามมื้อเช้าช่วงนี้ก็ประมาณ8 โมงทั้งพุ่นก็เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังจัดเตรียมเรือออกมาไว้ให้บริการ ประชาชนที่กำลังมาเที่ยวกันนะครับพี่น้องคลื่นน้ำมื้อนี้ช่วง8 โมงก็ยังแห้งอยู่ครับ แต่น้ำก็กำลังสิลดแน่แล้วล่ะครับผม ครับ เบิ่งครับภาพสวยๆงามๆยามมื้อเช้าที่หาดนางรำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง ครับคลื่นน้ำแห้งคักเหมาะที่มาพักผ่อนหย่อนใจพาครอบครัวมาเที่ยวครับพี่น้องช่วงวันหยุดก็บ่ไกลจากกรุงเทพปานใดลมดีครับพี่น้องลมดีนี่ก็เป็นต้นสนครับพี่น้องต้นสนฮ่มดีเบิดมื้อแหละครับพี่น้องนี่ก็ภายในก็เป็นศูนย์อาหารมีไว้ให้คอยบริการท่านพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนที่มาพักผ่อนหย่อนใจ มีอาหารหวานคาวไว้ให้บริการครับพี่น้องมาบ่ต้องย้านหิวครับพี่น้อง เดี๋ยวสายๆเนี่ยเพิ่นก็เปิด แล้วก็มีห้องน้ำห้องท่าไว้ให้บริการครับพี่น้อง มีห้องน้ำห้องท่าไว้ให้บริการ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเรือเด้ครับ เป็นเรือ แต่เพิ่นเอาขึ้นมาไว้บนบก แต่กี้ก็คือสิเป็นเอาไว้ล่องอยู่ในน้ำนะครับพี่น้อง ลำใหญ่ น่าสิเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเพิ่นนั่งชมวิวครับพี่น้อง ครับ เป็นเรือใหญ่ นี่เป็นของทหารเรือเด้อครับ เป็นของทหารเรือครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ลูกค้ามาบริการครับพี่น้อง บริการประชาชน ห่วงยางก็มีให้บริการครับพี่น้อง ห่วงยางมีให้บริการครับ สิเช่าสิซื้อกะมีครับพี่น้อง มีซุ้มให้พักผ่อนครับพี่น้อง กันแดดกันลม ลมดีอยู่แล้วครับ กันบ่ได้ เย็นดีครับพี่น้อง เย็นดี ภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ บางหม่องบางบ่อน ส่วนทางพุ้นก็เป็นอู่ซ่อมบำรุงครับพี่น้อง ซ่อมบำรุงเรือครับ ในบริเวณภายใน ลานพักผ่อนหย่อนใจเป็นสนามกว้างขวางครับพี่น้อง กว้างขวาง น้ำเย็นดีครับพี่น้อง กว้างขวางดี สะอาดสะอ้าน เหมาะที่มาพักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้อง ที่เห็นเรียงรายอยู่พุ้นก็เป็นบ้านพักครับพี่น้อง บ้านเป็นหลัง มาครอบครัวได้ครับพี่น้อง พักผ่อนเป็นครอบครัว ณ ชายหาดนางรำครับพี่น้อง ณ ชายหาดนางรำ เหมาะที่มาพักผ่อนหย่อนใจ พาครอบครัว พาลูกพาหลาน พาพี่พาน้องมาครับพี่น้อง นี่แหละครับ ป้ายเพิ่นบอกเวลาทำการเปิดและปิดครับพี่น้อง ณ ชายหาดนางรำ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง ภาพสวยๆ งามๆ หนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากพี่ฝากน้อง เรือใหญ่ครับพี่น้อง เป็นเรือสินค้าหรือเรือน้ำมันก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง กำลังเข้าท่าเทียบเรือนะครับ เห็นยาวๆ พุ้นบ่แม่นทางด่วนเนี่ยครับ เป็นท่าเรือครับพี่น้อง เป็นท่าเรือครับ เป็นท่าเรือ เรือใหญ่ครับพี่น้อง เรือใหญ่ ณ ท้องทะเล เมื่อคืน 4-5 ทุ่มผู้ข้าลุกมาเล่นกะมืดครับพี่น้อง ลมแฮงคัก ลมแฮง แล้วกะเป็นตาย้านครับ เห็นเรือหาปลาครับ เรือจับหมึก งามคักครับ ไฟสีเขียวๆ ไฟสีฟ้าๆ กลางคืนมากะ เต็มร่องน้ำนะครับ เต็มท้องทะเล ครับ นี่นะครับ ไว้ถ้าแค่ไว้ถ้า นอนพัก ไว้ให้พักผ่อนหย่อนใจ ครับพี่น้องมาพักผ่อนหย่อนใจกัน ครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลแต่มาได้ นี่แหละครับ ป้ายที่เพิ่นเขตบ้านพักบุคคลภายนอกห้ามเข้าครับผม นี่ก็เป็นเขตบ้านพักครับพี่น้อง เขตบ้านพัก บริเวณนี้ก็คือบริเวณบ้านพักให้รถ ลูกค้าที่มาพักผ่อน ที่นี่พักแรมจอดได้ครับพี่น้องจอดได้ แต่ รถข้างนอกบ่ให้เข้านะครับเด้อเข้ามา มีหมองให้พักให้เช่าครับพี่น้อง นี่แหละครับบางหมองบางบอนที่ผู้ค้า เลาะ เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับ นี่ก็เป็นบ้านพัก กันเราบ่เบิดดอกครับพี่น้องเพราะว่า เมื่อยครับพี่น้องไปบ่เบิด ครับ ครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ผู้ขาก็พักอยู่นี่แหละครับพี่น้องอากาศดีครับ ครับ
ปิดประตู แสบ
มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดหลานครับพี่น้อง
พี่แกเข้ามา Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานอธิษฐานพ่อกับแม่
พ่อกับแม่
สาธุ
สาธุ
อ่ะเป่าลูกอ่ะเป่าลูกเป่าเป่าเร็วๆเอาเป่า
อ๋อวันนี้เป็นวันเกิดน้องออร์แกน
เป่าอีก
ตากับยายพามาเที่ยวทะเลมานอนที่ทะเลหนึ่งคืน เก็บภาพสวยๆมาฝาก
ตบมือตบมือ
เก่งจังเลย ตาไปเดินถ่ายทะเลอยู่
มาอย่าไป
ไปเก็บภาพยูทูบอยู่
แกนเดี๋ยวยายเก็บเอง
หนูมาเที่ยวทะเลสนุกไหม หนูจะมาอีกไหม
เก่ง
หนูจะมาอีกไหมลูก หนูอยากมาอีกไหม จะให้ตาพามาอีกไหม มาเที่ยวไกลจังเลย
มันจะไม่
น้ำทะเลหวานไหม
เลย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ออร์แกน
พี่แกนพี่แกนมองหน้าแม่สิ
น้ำทะเลหวานไหมลูก
พี่แกน
แม่กินเลยไหม
โอ้ดื้อ
พี่แกนมองสิ แกนดูหน้า
ครับพี่น้องมาพักผ่อนหย่อนใจห้องกันใหญ่อยู่ดอกครับ มาเป็นครอบครัวกับเหมาะที่มา
กินเลยยายก็ไม่กิน
พักครับ
แม่ป้อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ภาพบรรยากาศภายในห้องพักครับพี่น้อง
อย่าเอานี่จิ้มพื้น
หนูจะกินตัวไหน
1,000 กว่าบาท
กินเรนโบว์เหรอ กินยัง
ก็มีทีวีให้ครับพี่น้อง มีทีวี มีแอร์
ให้ป้อนพ่อไหม
มีทีวี มีแอร์
พ่อกินด้วย
แล้วก็มีตู้เย็นหน่อย มีตู้เย็น
พ่ออ้ำพ่ออ้ำพ่ออ้ำ
มีตู้เย็น
แล้วก็เอาตัวนี้ใช่ไหม
ครับ มีแอร์ทีวีครับ ห้องใหญ่ครับ กว้าง พักได้ 4-5 คนสบาย ห้องน้ำในตัว
กระดาษเช็ดตัวมาเช็ดปาก
ครับพี่น้องนี่แหละสถานที่ที่ผมพักเมื่อคืนนี่กะพออยู่พอเซาอยู่ดอกครับ สิไปสิมา มาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจกับพาบุตรหลานมา กะบ่ไกลครับผมหาดนางรำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง ถ้าเป็นเทศกาลต้องจองก่อนนะครับ เด้อห้องพักเพิ่นจองก่อนจังสิมีหม่องให้พักให้เซาครับบ่ต้องรีบแต่ร้อนตื่นเช้ามาเที่ยงอาบน้ำกินข้าวจังกลับบ้านกลับเฮือนกลับกรุงเทพผู้ขากะนี่แหละครับ เป็นบ้านพักครับพี่น้องเป็นบ้านพักรถจอดข้างบ้านได้ข้างที่พักได้ครับพี่น้องเรียงไล่กันอยู่นี่แหละครับ10 กว่าหลังครับพี่น้องมีแค่10 กว่าหลัง ที่พักครับ เป็นที่พักส่วนบุคคลต้องจองนะครับ ต้องจองงั้นจะไม่มีที่พักมีอยู่ครับผมแต่มันไกลผมคิดว่ามันไกลข้างนอก อันนี้มันอยู่กับหม่องครับพี่น้องติดทะเลเลยครับผม ด้านหลังตีนภูที่เขาเห็นผลก็คือรูปปั้นพอกรมหลวงชุมพรอุดมศักดิ์เขตอุดมศักดิ์ครับพี่น้องครับ ไปสักการะบูชาครับพี่น้อง แล้วก็หนุ่มอำนาจพาเที่ยวก็สิขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ เด้อช่วงเก็บมาเราเอามาฝากพี่ฝากน้องผู้บ่ได้ไปได้มาจังไดก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวให้เด้อครับเด้อขอบุญขอบคุณพี่น้องเฮาคู่คู่คน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมีขอให้พบแต่สิ่งดีๆมาในชีวิตตัวเองและครอบครัวมื้อนี้ผู้ข้าเองก็อยู่ที่อำเภอสัตหีบเที่ยงก็จะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพไปสู่ภารกิจการงานต่อไปแล้วครับพี่น้องแค่นี้ก็นะครับเด้อขอบคุณครับและหวัดดีครับ